สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน มายคราฟเอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง จ้าวันนี้อยู่ในช่อง MT Minecraft ไทย Channel วันนี้จ้าเราได้ทำการสร้างฟาร์ม Nether เออไปเรียบร้อยแล้ว เราก็อัดคลิปไปแล้วด้วย ทีนี้พออัดคลิปไปแล้วจ้าทีนี้มันมีปัญหานิดหนึ่งเรื่องเสียง ก็เลยจะต้องมาอัดใหม่นั่นเอง ฟาร์ม Nether ที่เราสร้างเนี่ยจ้ะเป็นฟาร์ม Nether ขนาดแปดคูณแปด ต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้า เฮ้ย ม็อบม็อบไม่มี โอ้ดูได้ยินเสียงจ้ะ เป็นต้องบอกก่อนว่าไอ้เจ้าฟาร์มเอ่อ Nether Wart จ้ะที่เราสร้างเนี่ยมันมันมีปัญหาเออเป็นปัญหาที่ทุกคนประสบก็คือว่าฟาร์มนี้จ้ะมันไม่ใช่ฟาร์มแบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันเป็นแค่ฟาร์มกึ่งอัตโนมัติจ้ะเพราะว่าเราจะต้องใช้มือของเราเนี่ยในการปลูก Nether Wart ก่อนด้วยทีนี้ก็เลย ต้องมาสร้างฟาร์มที่มีเฉพาะการเก็บเกี่ยวอัตโนมัติเท่านั้นจ้ะ รูปแบบฟาร์มที่เป็นแบบประมาณกึ่ง semi-automatic เนาะเพราะว่ามันไม่เหมือนกับว่ามันเป็น fully เท่าไหร่จ้ะเพราะว่า อย่างที่บอกอ่ะมันไม่อัตโนมัติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยมองว่ามันเป็นแค่กึ่งอัตโนมัติตรงที่ว่าเรายังต้องปลูกอยู่จ้ะแล้วแต่แต่ว่าเราไม่ต้องเก็บเองอ่ะเราสามารถใช้ นี่ระบบน้ำในการเก็บได้แล้วเราก็สามารถที่จะรอ รอให้เจ้าเอ่อหูดเนเธอร์นี่จะร่วงลงมาในนี้ได้ รูปแบบโครงสร้างที่เราออกแบบไปจะเป็นแบบแปดคูณแปดอ่ะทำไมถึงเป็นแบบแปดคูณแปดเพราะว่าถ้าเป็นแบบด้านกว้างแปดด้านยาวแปดเนี่ยจ้ะจะทำให้เราสามารถปลูกแบบนี้ได้ ก็คือเนี่ยเราสามารถปลูกเนี่ยจ้ะสามารถปลูกได้โดยที่ตัวเราไม่ต้องโดนกับไอ้เจ้า soul sand นี้ไงเพราะว่า soul sand นี่จ้ะอย่างที่เห็นคือเดิน slow มากอ่ะแต่ถ้าเป็นแปดคูณแปดเราก็สามารถเนี่ยจ้ะเห็นไหมปลูกได้แบบเต็มเลยนี่จึ๊บอ่าปลูกเต็มแบบนี้ได้จ้ะก็เลยใช้ระบบนี้ทีนี้ตรงนี้จ้ะไอ้ที่เราวางกั้นตรงนี้เพื่อกั้นน้ำตอนแรกก็ตัดสินใจคิดว่าเอ้ยจะวางเป็น fence gate ดีหรือว่าจะวางเป็นแผ่นป้ายดีแต่ว่าถ้าวางเป็นแบบนี้มันค่อนข้างจะดีกว่าจ้ะเพราะว่ามันจะทำให้เราปลูกแถวแรกตรงนี้ปลูกได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองอ่าทีนี้รูปแบบโครงสร้างก็เนี่ยจ้ะวางไปแปดช่องต้องมาอธิบายใหม่เพราะว่าอัดคลิปไปแล้วทีนี้มันมีปัญหาเรื่องเสียงก็เลยต้องมาอธิบายใหม่นั่นเอง อันนี้จ้ะก็วางไปแปดช่องพอช่องที่เก้าจ้ะก็วางเป็นเอ่อ dispenser แล้วก็น้ำแล้วก็ช่องที่สิบจ้ะก็อย่างที่มองแทบจะไม่เห็นก็คือเป็นเอ่อเป็น red nether brick จ้ะแล้วก็เจ้า redstone นั่นเองระวาง redstone ไปเนี่ย แทบจะมองไม่เห็น <laughs> ทีนี้ ไอ้เจ้าแปดตัวที่อยู่ตรงนี้จ้ะ dispenser แปดตัวตรงนี้มันก็เชื่อมกับ redstone ที่อยู่ตรงนี้เนาะยืบมันก็จะเชื่อมทางยาวอย่างเงี้ยจ้ะลงไปข้างล่างต่อต่อท่อลงไปข้างล่าง <laughs> ไม่ก็เรียกว่าต่อสายไฟลงไปข้างล่างเพราะว่านี่มา ฮึบตรงนี้แหละจ้ะที่เราจะขุดไป ปึ๊บอันนี้เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้นู่นนู่นนู่นโอ้โห ว่าแล้วไปเอาท็อตมาดีใช้ได้เลย ฮึบมา โอเค ชึบอุตส่าห์ไปเอาท็อตมาปากไว้ดีกว่า ตอนแรกมันไม่มืดเท่าไหร่จ้ะ แต่พอปูหลังโครงหลังคาไปแล้ว มืดมืด อ่ะ ทีนี้ก็พรึบมาเลยจ้ะตรงนี้ อันนี้เปิดเป็นทางที่เราต้องใช้เดินใช่ไหม อ่ะฮะ เหมือนเป็นทางที่เราจะต้องใช้เดินตรงนี้ ดังนั้นก็ โอ้โห ดูดไม่ได้ ไม่เป็นไรจ้ะ วางอย่างอื่นแทนก็ได้ อ่ะ แล้วก็ปักทอดไป ของในตัวเต็มมากๆ ฮึบในนี้ อ๋อ ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีม็อบเกิดหรอก เพราะว่าท็อตเยอะมาก แต่เจ้าฝั่งนู้นเมื่อกี้ไม่มีท็อตเท่าไหร่จ้ะ อ่าฮะ โอเค ตรงนี้เป็นทางเดินของเราเนาะ ก็คือหมายความว่าเมื่อกี้เราพูดถึงการต่อท่อลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหมจ๊ะ ก็คือต่อสายไฟอ่ะ เราก็ต่อสายไฟลงมาเนี่ยจ้ะ ทั้งสองฝั่งลงมาข้างล่าง อ่ะ แล้วจากนั้นวาง redstone repeater ตรงนี้จ้ะ เพื่อทำให้กระแสไฟมันยาวเนาะ สายไฟมันยาว จากนั้นก็วาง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 ปุ๊บ จากนั้นจ้ะ ก็มาบรรจบกันตรงนี้ ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของทั้งสองแถวนั่นเอง จากนั้นเราก็วางเจ้า redstone repeater ตรงนี้จ้ะ วางไปเนาะ แล้วก็มาถึงนี่ยึบ ทีนี้จ้ะ ตรงนี้เราก็วาง redstone repeater อีกหนึ่งอัน เพราะว่าบนนี้จ้ะมันเป็นเอ่อแผ่นเหยียบใช่ไหมทีนี้มันมีความเป็นไปได้มากที่ว่ามันจะจ่ายกระแสไฟลง ถ้ามันเป็นสาย redstone ธรรมดาจ้ะ ก็เลยวางเป็น redstone repeater แทนเองนั่นเอง พอวางเป็น redstone repeater แทนจ้ะ เห็นไหมขั้นตรงนี้ด้วย ก็คือตรงบริเวณที่เหยียบพอดี มันก็จะทำให้ไม่เกิดการจ่ายกระแสไฟเวลาที่เราเหยียบแผ่นเหยียบนั่นเองจ้ะ ทีนี้เราพอได้แบบนี้ใช่ไหมเอ่อทางขึ้นยังไม่ได้วาง ปึ๊บ อ่าฮะทางขึ้นมาเลยจ้ะ อันนี้วางเป็นอ่ะไม่เอาอันนี้ออกไป นี่อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ด้านบนนี้ ฮึบ ของในตัวก็เต็มเต็ม เดี๋ยวไปเอาของแป๊บนึง เราจะต้องไปที่บ้าน แน่นอนจ้ะ ปกติเข้าบ้านนี่ไม่เคยเข้าทางแบบ ประตูสักเท่าไหร่หรอก นี่ <laughs> คือที่แบบนี้ก็ดิ่งตัวมาเลย ง่ายมาก แป๊บเดียวถึง ปึ๊บ อ่าฮะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ใช่ไหมจ๊ะ เราจะต้องการ มา ปึ๊บ เอามาหน่อย wooden trapdoor อ่าฮะ มาเลยได้ตั้งสี่อัน ดีมากๆจ้ะ แล้วก็ มามัมปลา ปลา ข้าวกิน ข้าวกินหมดอ่ะ โอ้โห ชีวิตไม่ดีเลย เหลือเนื้อนี่ ไม่เอาไม่กินจ้ะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินเอาก็ได้ เพราะว่าตอนที่เรากลับไปนี่ก็ เนี่ยหนึ่งอันดิ่งมาเออชน เจ็บนิดๆแต่ไม่ถึงตาย ปลาจ้าอยู่ไหนเอ่ย ปลา มีปลาอยู่นะ หาข้าวกินก่อน จำไม่ได้ว่าเก็บไว้ใน ลังไหน ปึ๊บอันนี้จ้ะอ๋อรังสีฟ้าโอเค นี่เมนูอาหารของเสือน้อย <laughs> พกมาอย่างเต็มที่ โอ้ นี่ไปเลยจ้ะประตูฟึบเปิดไปเข้ามาแล้วที่สำคัญจ้ะเรามีเจ้าเอ็นรถอยู่นิดนึงเราก็เลยใช้เจ้าตัวนี้เป็นตัวตกแต่งด้วยอ่าให้ไฟให้อะไรนิดๆหน่อยๆจ้ะ เป็นเพื่อความสวยงามอ่ะพอเราได้ wooden trapdoor มาละก็เอา wooden trapdoor นี้จ้ะมาวาง อ่าปิดทางขึ้นทางลงนั่นเอง พอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็อย่างที่เห็นจ้ะจากนั้นเราก็วางหลังคาข้างบนเพื่อตกแต่ง <laughs> อยากจะบอกว่าตอนที่ทำคลิปนะมันยาวกว่านี้แต่ว่าตอนอธิบายจ้ะแป๊บเดียวก็เสร็จ <laughs> แป๊บเดียวก็เสร็จไงตอนสร้างมันใช้เวลานานกระแสน้ำไหลมาอยู่ที่แปดช่องใช่ไหมจ๊ะทีนี้อ่ะเราก็เวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวเนาะถึงแม้ว่าการเก็บเกี่ยวด้วยของที่มี fortune จะจะทำให้เราได้หูดเนเธอร์เยอะกว่าแต่ว่าถ้าเก็บเกี่ยวด้วยน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะสบายกว่าเราก็กดสวิตช์ตรงนี้ฮึบนี่จ้ะมา เห็นไหมน้ำมันก็จะไหลไอ้เจ้าเนเธอร์นั่นจ้ะ ฮึบโอ้นี่ไงมีระบบตรงนี้ด้วยเห็นไหมมันมาติดค้างตรงนี้นิดหนึ่งไอ้ตรงขอบขอบสินะอ่าสงสัยจะต้องแก้ไขแล้วจ้ะ แต่เพียงแค่ว่าจะแก้เป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้เพราะว่าต่อให้วางแผ่นป้ายวางอะไรมันก็มีเจ้าหูดเนเธอร์มาอยู่แถวนี้อยู่ดียกเว้นว่าเราจะยกสูงสักหนึ่งระดับ อ่ะฮะยกสูงสักหนึ่งระดับจ้ะทีนี้อาจจะทำให้เจ้าตรงนี้มันไม่มี เขาเรียกว่าระดับระดับความสูงมันเกินเนาะทีนี้จะทำให้ไม่มีเจ้าพวกหูดเนเธอร์มาติดค้างอยู่ตรงนี้ก็ได้อ่ะพอไหลไปอย่างนู้นจ้ะแล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้กระแสน้ำหยุดเพราะว่า น้ำเนี่ยจ้ะมันเป็นน้ำที่ไหลบน soul sand ใช่ไหมทีนี้ทำให้เจ้าหูดเนเธอร์จ้ะค่อนข้างที่จะพัดมาลงในนี้ค่อนข้างที่จะช้า ดังนั้นมาแก้ไขกันหน่อยเร็ว ฮึบ ถ้ายกความสูงอีกหนึ่งบล็อกใช่ไหม ก็ ยกยังไงก็ได้นี่จ๊ะ ใช่ไหมยกความสูงอย่างนั้นก็ ปึ๊บอันนี้ดูสิถ้าขนาดนี้เราจะปลูกถึงไหมแปดบล็อก โอ้ หนึ่งหนึ่งสองสาม สี่โอเคจ้ะ ถึงปลูกถึงสี่งั้นแปลว่าปลูกถึงแน่ๆก็ จัดไปเดี๋ยวรื้อโครงสร้างแป๊บหนึ่งถือว่าดีเลยมาใหม่ปุ๊บได้ทดสอบได้ test อะไรก็รื้อโครงสร้างเลยจ้ะ รื้อนิดนึงตรงนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจำได้อยู่จ้ะเพราะว่าบริเวณนี้เราใช้เป็นเจ้า Red Nether Brick อ่าเป็นเจ้า Nether Brick จ้ะผสมกับ หูด Nether นั่นเองทีนี้ก็จะทำให้เป็นสีแดง สีแดงแสบมาก อ๋อสีแดง สีแดงแสบ <laughs> สีแดงโอ้ นี่แดงแป๊ดเลยมาจัดได้มาสามสิบห้าอัน ขึ้นไปข้างบนประตูทางเข้าทางขึ้นอยู่ตรงนี้ก็อ้าว ยังไม่ได้ขุดฝั่งนี้ ให้ตายสิลืมได้ยังง่ายขุดจ้า อ่ะฮะ อีกอันนึง โอเค เรียบร้อยละ ทีนี้รอบนี้ก็วางให้ความสูง สูงกว่านี้หนึ่งบล็อกใช่ไหม อ่ะฮะ ก็บล็อกนี้จ้ะ มาเลย แต่ไอ้เจ้าบล็อก Red Nether Brick เนี่ยจ้ะ อย่างที่เห็นคือถึงแม้มันจะแดงมากๆอย่างเงี้ย แต่ว่าถึงแม้มันจะแดงมากๆแล้วก็มันก็สวยมากๆนะ โดยความรู้สึกจ้ะ ก็คือมันสวยนั่นเอง แต่ว่ามันก็มีปัญหาตรงที่ว่า มันเวลาที่วาง redstone ข้างบนเจ้าตัวนี้จ้ะ จะแทบมองไม่เห็น redstone เลยเนี่ย เนี่ยไง เนี่ยมี redstone อยู่นะ แต่ว่าแทบมองไม่เห็นนะ <laughs> โอ้ เป็นระบบที่แบบ ต้องใช้สายตาเพ่งเล็ง <laughs> อย่างมาก เพื่อที่จะมองเจ้า redstone ให้เห็น มา เริ่มชึบชึบชึบไปจ้า นี้ตรงนี้มาเลยรึบยาวๆยาวๆโอเค ตรงนี้วางปิดไม่เอ่ย วางนี้ดีกว่า เราต้องการแสงสว่างสักนิดนึง แต่ทำไมพอวางเสร็จรู้สึกว่ามันมืด <laughs> ทำไมวางเสร็จแล้วถึงรู้สึกได้ว่ามันมืดล่ะ อ่ะฮะ บอกงั้นต้องวางตรงนี้แทนจ้ะ ก็เอาเป็นแบบ อ่ะหนึ่งบล็อก ขั้นหนึ่งบล็อกแล้วกัน เพราะว่ามี glowstone ที่เยอะเหมือนกัน glowstone นี้หามาจากไหน สามารถหาจากใน Nether ก็ได้จ้ะ หรือว่า ฉบับคนที่เกียจเอา emerald ไปแลก villager ก็ได้ villager ที่มันเป็นเจ้า cleric จ้ะ มันจะสามารถแลกได้นั่นเอง ฮึบ มา เมื่อกี้เกิดอาการกระตุกนิดนึง ไป เอามุมนี้ด้วย โอเค ส่วนมุมนี้ไม่สามารถวางได้ เพราะว่ามันเป็นทางลงของสายจะสาย redstone จ้ะ ไปข้างล่างนั่นเอง โอเค ได้เป็นอย่างนี้แล้ว สว่างขึ้นมาเท่าไหร่ ความสว่าง ตอนนี้ไหลศูนย์ อ้าว ทำไมไหลศูนย์ล่ะ จะมอนเกิดไหม แต่ว่ามันก็สว่างดีเหมือนกันนะ แต่มอนอาจจะเกิดได้ ไม่แน่จ้ะ ไม่แน่เลย ไม่อยากให้มอนเกิดในนี้ ต้องหาวิธีทำให้เจ้ามอนไม่เกิดสินะ แต่ว่ามอนมันไม่น่าจะเกิดหรอกมั้ง ปกติบน soul sand มอนมันจะไม่เกิดอยู่แล้วจ้ะ ฮึบ ใช่ไหมหรือว่าแมกมา ในเจ้า magma block จ้ะมอนจะไม่เกิดข้างบนอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าใน soul sand นี้ไม่แน่ใจ แต่คิดว่ามันคงไม่เกิดเหมือนกันมั้ง เพราะว่ามันเหมือนเป็นบล็อกพิเศษ อ่า เป็นบล็อกที่มีคุณสมบัติพิเศษนั่นเองจ้ะ ก็อาจจะไม่เกิดก็ได้ ก็ได้มา อุ้ยนั่นนั่นนั่นอีกบล็อกนึง โดด ดูดมา ดูดมา อ่าฮะ ฉะนั้นพอได้มาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นั่นเองจ้ะมา test ระบบน้ำกันอีกรอบหนึ่งซิ กดไป ก็มาไหลมา ไหลมาอย่างที่เห็นจ้ะเนหูเนเธอร์ค่อนข้างที่จะไหลช้ามากเพราะว่าอยู่มันไหลบน soul sand นั่นเองทีนี้ก็ ฮึบ ยึบจึบจึบรออ่าอย่างนี้แหละจ้ะใช้ได้เลยนี่คือสิ่งที่เราต้องการ มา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 ปลูกก่อน test เรื่องการปลูกจ้ะที่เราทำเป็นแปดคูณแปดเพราะว่าเราจะทำให้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพราะเราจะจะปลูกโดยที่เราไม่เหยียบในแปลงนี้จ้ะเหยียบในแปลงนี้แล้วมันค่อนข้างที่จะ slow ก็อุ้ย อ่ะเอานี้ออกก่อนดีกว่า แล้วค่อยปลูกจ้ะมา ฮึบ เป็นฟาร์ม Nether แบบอัตโนมัติแต่ไม่อัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะเพราะว่าเรายังต้องใช้มือในการปลูกอยู่ แต่ถ้าเป็นฟาร์มชนิดอื่นๆจ้ะมันสามารถทำได้แบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงโดยที่เราไม่ต้องไปเพาะปลูกเองให้มันเสียเวลาไอ้นี่มันต้องมาเพาะปลูกเองอ่ะเสียเวลาใช่ไหม แต่ก็ไม่มีทางเลือกอะมันเป็นฟาร์มที่ไม่สามารถแก้ไขให้เป็นอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าเราไม่สามารถหาพวกวิลเลเจอร์หรือพวกอย่างอื่นมาเพาะปลูกแทนได้จ้ะ ก็อย่างที่เห็นได้เป็นอย่างนี้ <laughs> ไหนตรงไหนวางกระจกเรียบร้อยทุกอันไหมเอ่ยกระจกวางเรียบร้อยทุกอันแล้วมีอีกไหม น่าจะไม่มีแล้วจ้ะทึบอันนี้อ๋อปักเหมือนปักธูปเลยแฮะ ไหนดูสิ อ่ะฮะปักให้ความสว่าง สีแดงเพราะว่ามันเป็นสีที่คล้ายกับเจ้าหูเนเธอร์มากที่สุดจ้ะก็ นั่นไง ใช่เลยนี่แหละ ทำไมรู้สึกว่ามันใหญ่ๆแฮะ เฮ้ยเราสร้างเล็กๆเองนะทำไมรู้สึกว่ามันใหญ่ๆนาน โอ้ หลังคาสูงหลังคาสูงก็เลยดูเหมือนใหญ่นั่นเองจ้ะทีนี้ก่อนที่เราจะจบ episode นี้จ้ะเราจะให้ดูของก่อน ฮึบมาเก็บเก็บเขาก่อนแล้วอ่าฮะขุดมา ของที่เราจะให้ดูคือของในตัวเราเนี่ยแหละจ้ะ มีอะไรบ้างก็คือเจ้าพวกชุดเกราะกับกับพวกอาวุธแล้วก็เจ้าพวกอุปกรณ์นั่นเองจ้ะเจ้าพวกนี้ดูนะเห็นว่าเราใส่อะไรมาเอ่ยเราใส่ mending มาแล้ว <laughs> ต้องแบบใส่ mending มาแล้วจ้ะนี่เห็นว่า mending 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 โอเคดาบนี้จ้ะก็เป็นดาบเล่มใหม่อ่ะเป็นดาบเล่มใหม่ที่ไม่ใช่ดาบเล่มเดิมเพราะว่าดาบเล่มเดิมมันไม่สามารถ anvil mending เข้าไปได้เพราะว่ามันเอ่อ too expensive มันแพงเกินไปจ้ะแต่ดาบเล่มใหม่มันทำให้เราสามารถเอ่อ anvil mending เข้าไปได้แต่ว่าคุณสมบัติก็เหมือนกันเป๊ะแต่ว่ามี mending เพิ่มมาเท่านั้นเองทีนี้อย่างอื่นจ้ะนี่ mending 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 โอ้โหทุกอย่างมี mending หมด <laughs> ดังนั้นนับตั้งแต่นี้ไปจ้ะชีวิตของไอ้เจ้าเสือน้อยจะสบายมากมากจะสบายแบบสุดๆแต่ว่ามีข้อแม้ว่าห้ามตายนะ <laughs> ถ้าตายนี้จะต้องไปหาเจ้าวิลเลเจอร์เพื่อแลก mending มาใหม่เลยจ้ะด้วยอาวุธขนาดนี้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือขนาดนี้ชุดเกราะขนาดนี้ใช้ mending ไปเป็นสิบอัน <laughs> โอ้ แล้วก็อันหนึ่งราคาประมาณสามสิบสี่ emerald ด้วยก็ราคาค่อนข้างแพงจ้ะดังนั้นห้ามตายเด็ดขาดนะเสือน้อยโอเคจ้ะสำหรับ episode นี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้จ้ะลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายจ้า